ธรรมศาสตร์ส้มดอกข่า อันนี้ก็สิเป็นไม้ยูคาค่ะพี่น้อง มาแถวนี้เป็นไม้ยูคาค่ะ สิได้เอางัว มากินค่ะพี่น้องดู บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมศาสตร์อยู่เด้ค่ะพี่น้อง แม่แตงหันมาทางนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ เองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง พี่น้อง หลังบ้านแม่แตง สิกว้างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไผ่ลืมแล้ง ไผ่ตงลืมแล้งดูค่ะโอ้ยหญ้าคืองามแท้ค่ะพี่น้อง ตรงพุ่นก็สิเป็นแม่แตงไอ้ปลูก ไผ่ค่ะพี่น้องไว้ที่แล้งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้านเองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง ปังค่ะโอ้ยหญ้าคืองามแท้ค่ะพี่น้อง ตรงพุ่นก็สิเป็นแม่แตงไอ้ปลูก ไผ่ค่ะพี่น้องไว้ที่เองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง ป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นว่า เป็นไผ่ตงลืมแล้ง บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แม่แตงหันมาทางนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ถามว่าแม่แตงคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดค่ะพี่น้อง พี่น้องแม่แตงพามาชมดอกข่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกข่าบ้านแม่แตง พี่น้องแม่แตงพามาชมดอกข่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกข่าบ้านแม่แตง ถามว่าแม่แตงคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดค่ะพี่น้อง โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้านกินนอเพิ่นเนาะค่ะ โอ้ยหญ้างามงามค่ะพี่น้อง หญ้าธรรมชาติค่ะพี่น้อง ไม้ยูคาที่ ปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นไผ่ค่ะพี่น้องไผ่ตรงลืม โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้าน โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้าน ถามว่าแม่แตงคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดค่ะพี่น้อง พี่น้องแม่แตงพามาชมดอกข่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกข่าบ้านแม่แตง พี่น้องแม่แตงพามาชมดอกข่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกข่าบ้านแม่แตง ถ่ายธรรมชาติ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมเนาะค่ะว่า <laughs> หลังอันนี้หลังบ้านแม่แตงเด้อค่ะ สิได้เอางัว มากินค่ะพี่น้องดู ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ อากาศก็ดีค่ะพี่น้องเย็นสดชื่นเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นป่าข่าบ้านแม่แตงค่ะ แม่แตง ปลูกไว้เนาะค่ะ พามาเบิ่งธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง ส้มแหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ พี่น้อง หลังบ้านแม่แตง สิกว้างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไผ่ลืมแหลง ไผ่ตุงลืมแหลงป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นว่า สิได้เอางัว มากินค่ะพี่น้องดู โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้าน สิได้เอางัว มากินค่ะพี่น้องดู บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แม่แตงหันมาทางนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แม่แตงหันมาทางนี้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง ปังปลูกไว้เนาะค่ะ พามาเบิ่งธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่แตงหันมาทางนี้เด้อค่ะพี่น้อง แหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ ธรรมศาสตร์ส้มดอกข่า อันนี้ก็สิเป็นไม้ยูคาค่ะพี่น้อง มาแถวนี้เป็นไม้ยูคาค่ะ โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้าน ถ่ายธรรมชาติ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมเนาะค่ะว่า <laughs> หลังอันนี้หลังบ้านแม่แตงเด้อค่ะ พี่น้องแม่แตงพามาชมดอกข่าเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกข่าบ้านแม่แตงแหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ บ้านแม่แตงยังเป็นธรรมชาติอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่แตงหันมาทางนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง ธรรมศาสตร์ส้มดอกข่า อันนี้ก็สิเป็นไม้ยูคาค่ะพี่น้อง มาแถวนี้เป็นไม้ยูคาค่ะ ป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นว่า ถามว่าแม่แตงคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดค่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ อากาศก็ดีค่ะพี่น้องเย็นสดชื่นเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นป่าข่าบ้านแม่แตงค่ะ แม่แตง เป็นไผ่ตงลืมแล้ง ถ่ายธรรมชาติ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมเนาะค่ะว่า <laughs> หลังอันนี้หลังบ้านแม่แตงเด้อค่ะ เป็นไผ่ตงลืมแล้ง ป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นว่า ไม้ยูคาที่ ปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นไผ่ค่ะพี่น้องไผ่ตงลืม โอ้เห็น แล้วคิดฮอดบ้านแหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ แหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ จะได้เอางัว มากินค่ะพี่น้องดู เองค่ะพี่น้อง พี่น้องหลายหลายค่ะพี่น้อง ถ่ายธรรมชาติ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมเนาะค่ะว่า <laughs> หลังอันนี้หลังบ้านแม่แตงเด้อค่ะป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นค่ะ กินนอเพิ่นเนาะค่ะ โอ้ยหญ้างามงามค่ะพี่น้อง หญ้าธรรมชาติค่ะพี่น้อง อายุค่าที่ ปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นไผ่ค่ะพี่น้องไผ่ตรงลืมมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยไผ่เนาะ นี่ค่ะกำลังงามกำลังเสียแตกเหนียง แหล่งเนาะค่ะแม่แตงมาปลูกไว้ เพิ่นกำลังงามค่ะ ป่าข่าแม่แตงค่ะเป็นป่าอยู่ค่ะ งามงามค่ะพี่น้องดอกเพิ่นค่ะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง